นักธุรกิจจำนวนมากก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Giffarine ด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่ในการมีบ้าน มีรถ มีรายได้เดือนละหลายแสนบาท แต่เมื่อเริ่มลงมือทำไปสักระยะ หลายคนมักทำความฝันหล่นทิ้งระหว่างทาง ด้วยอุปสรรคปัญหาทำให้เกิดความท้อแท้และไม่สู้ต่อ วันนี้คุณสุชานันท์ใจกว้าง ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise จะบอกว่าเธอสร้างพลังใจอย่างไรจึงทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ จะเข้มข้นขนาดไหนไปตามชมกันค่ะ
เป็นเป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ ร่ำรวย เป็นครอบครัวที่ยากจน ไม่ใช่ยากจน ทำไมคนในหมู่บ้านของเราเขาถึง ยากจนทั้งทั้งที่เขาขยัน จะบอกให้ว่าจริงๆแล้วคนรวยหรือคนจนสิ่งเดียวที่เท่ากันที่สุดนั่นคือเรื่องของเวลา เวลาทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อยู่ที่ใครจะเอา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปทำอะไร